สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา ชำColocasia แบบตัดสดกันนะครับอันนี้คือเพิ่งเอฟมาจากไลฟ์สดนะครับก็เดี๋ยวเรามา ชำกันเนาะ แต่ละที่แต่ละ สวนก็จะมีวิธีการชำที่ แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะมี อิลัทิสนะครับแนนซี่แล้วก็รันเนอร์นะ เขาจะห่อตุ้มมาแต่ไม่ได้ตัดใบนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น มุยซันไลท์นะครับแล้วก็โคไมเนอร์นะครับ เดี๋ยวเรา แกะห่อกันก่อนเนาะ ตัดโดน <laughs> ตัดโดนไหลเฉยเลย ช่างมัน อ่ะ อันนี้คือ ในส่วนที่อ่า เป็นกาบใบนี้เราก็เลาะออกได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไว้นะ นะครับดูถ้าตรงไหนที่มันรากมัน เน่าๆอะไรก็เคลียร์ออกเคลียร์อะไรได้เลยนะครับอย่างเงี้ยเอาออกเลย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาออกได้เลย แล้วก็ส่วนใบนะครับ เราก็ตัดออกเลยนะครับอันนี้กลับนอกก็ตัดออกไปเลยนะฮะ อันนี้ใบในสุดนะครับก็ดูท้องใบนะ ท้องใบเขาสุดแค่นี้ใช่ไหม เราก็เผื่อขึ้นมาหน่อยแต่อันนี้มันมีรอยหักอยู่นะครับรอยหักตรงนี้ ผมก็จะตัดตรงรอยหักเลยนะครับ เหนือเหนือท้องเขาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเหนือท้องก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเค อันนี้เป็น แบ็ครันเนอร์นะครับ เป็นไม้บ้านๆนะ ไม่ได้เอฟไม้แรอะไรมานะครับช่วงนี้ราคามันก็ น่าสะสมนะครับเก็บเก็บให้ครบครบ อาจจะไม่ครบนะครับเพราะ <laughs> มันมีเป็นร้อยชนิดนะฮะ อันนี้ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ก่อนใบหนึ่งแต่จริงๆเราต้องตัดหมดแหละแต่เดี๋ยวเดี๋ยวชำไปแล้วผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็น อะไรนะครับเดี๋ยวเก็บไว้สักใบหนึ่งนะครับนี่ เมื่อกี้ไปตัดไหลโดนไหลนี่ซะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราตัดทิ้งไปเลยนะ ไอ้พวกรากพวกนี้ถ้ามันยาวมากเราก็ตัด ตัดได้นะครับ เพื่อให้เขา เกิดรากใหม่นะ แต่เขาก็เกิดรากใหม่นะครับ นี่ก็ ตัดไปเลย แบบนี้นะครับ ต้นก็คือ มาอิซันไลท์นะครับ อิซันไลท์ รากที่มันเน่าๆอย่างนี้เราก็ดึงออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะ ไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว เขาอาจจะแตกรากช้านะครับ แต่ มันจะชัวร์ว่ามันจะไม่ไม่ไปเน่าในกระถางนะครับ แล้วก็แกะออกให้หมดนะครับ นี่นะครับเขาจะมีหน่อด้วยนะ อันนี้จากท้องใบเช่นเคยนะครับ ก็เผื่อขึ้นมานิดนึง นี่ มานี่ อันนี้ข้อไหลมัน จริงๆเอาไปชำได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำทิ้งไว้นะครับ ปึ๊บ อ่าต่อมาก็มาดูวัสดุที่ผมใช้ชำนะครับ ก็จะมี อ่ามะพร้าวสับนะครับ กับ ดินใบก้ามปูนะครับ แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ Colocasia เขา อ่าเลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ชอบอะไรที่มัน ชื้นแฉะอยู่แล้วนะครับ ก็ ใส่มะพร้าวสับไปเลยอันนี้มะพร้าวสับไม่ได้แช่น้ำนะครับ เพราะว่า ทดลองแล้วใช้ได้นะครับ ไม่เหมือนพวกซิงโกเนียมฟิโลอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้อง แช่น้ำสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปลูกกันเลยเนาะ ข้างล่างก็ลองเป็นมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปนะ แล้วก็ อันนี้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับโรยลงไป เพราะบางทีในดิน หรือในมะพร้าวสับที่เราไม่ได้แช่น้ำมันอาจจะมี ไข่แมลงนะครับ ที่มัน ไข่ทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ โรยสารกำจัดแมลงใส่ไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แล้วก็ใส่ดินลงไป ผมจะใส่เกือบเกือบเต็มเลยนะครับ ดินแล้วก็ ค่อยชำไม้ลงไปนะครับ นี่นะครับ ตัวรากนะครับก็เอาไว้อย่างนี้นะขดๆไว้ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยลงไปเองนะครับเดี๋ยวเขาจะเลื้อยลงกระถางไปเอง ไม่ต้องไม่ต้องไปทิ่มลง จนสุดกระถางนะครับเพราะว่า รากมันจะเดินสุดแล้วมันจะทะลุกระถางออกไปนะครับ มันจะไม่โดนวัสดุปลูกนะครับเพราะนั้นเราก็ เวลาชำ นี่นะครับแผ่ๆออกนะครับ นี่นะครับแผ่ๆออกแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ลงไป มะพร้าวสับมันก็จะช่วย ให้มันชื้นด้วยนะครับ โรยสตาร์เกิลจีลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวใบนี้ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับน่าจะอิลัททิสนะครับ โอเค แล้วก็ ทำต่อไปนะครับ จะมีตัว แนนซี่ไหมแนนซี่กับเมาอีซันไลท์นะครับ ที่มันจะเป็นต้นใหญ่เดี๋ยวเราใช้กระถางแปดนิ้วเนาะ ในการชำนะครับ พวกไหลพวกนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ละเดี๋ยวมันไปเน่าซะเปล่าๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นกระถางแปดนิ้วแล้วกัน ส่วนผสมดินก็ สักหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับตัวมะพร้าวสับกับ ดินนะหรือจะ เพิ่มเป็น หนึ่งส่วนครึ่งนะครับ หนึ่งส่วนครึ่งต่อหนึ่งส่วนก็ได้นะครับของมะพร้าวสับก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเวลาที่เรา ลดน้ำเนี่ยมันจะยุบลงไปอีกนะครับตัว ดินตัวเนี้ยนะฮะ ใส่ไปเลยนะครับ ผมจะใส่ ต้นไม้เขา ให้มันจมลงไปหน่อยนะครับไม่ไม่ลอยโคนขึ้นนะครับเพราะว่าชำรากเนาะ ชำรากก็เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้นพวกนี้ผมเอามา ตั้งแม่นะครับ ซื้อมาตั้งแม่นะเพราะว่ายังไม่มีซื้อมาสะสมไว้นะครับ ถ้าเป็นแบบต้นที่เรา เขาเรียกว่าไงอะชำใส่กระถางจริงๆแล้วอะที่รอให้ไหลให้ลูกมันออกก็ลอยโคนขึ้นมานิดนึงลอยรากขึ้นมานิดนึง นะครับเพื่อให้ไหลหรือ หน่อลูกเขาแทงขึ้นมาได้ง่ายๆไม่ไม่จมไปอยู่ใต้กระถางนะครับแต่นี้เราก็ใส่ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำไปมันจะมันจะยุบลงไปอีกนะครับดินตัวเนี้ยเพราะว่ากาบมะพร้าวมันยังไม่ได้แช่น้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกสองต้นก็คือใช้เป็นกระถางแปดนิ้วนะครับก็ เพิ่มอัตราส่วน ของตัววัสดุปลูกเข้าไปพวกหอยพวกนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เอาออกไปเลยนะเพราะว่า เวลาที่เราล้วงหรือว่า เวลาที่คลุกเคล้าอะไรพวกนี้มันจะไปบาดมือได้นะครับ แล้วก็พวกดินพวกนี้ก็พยายามบี้ดูนะครับ เผื่อมันมีก้อนที่แบบ บี้ไม่ออกเนี่ยเราจะได้ทิ้งไปเลยนะครับบางทีเจอก้อนหินอะไรพวกนี้ มันไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค ใส่ถุงมือก็ดีนะครับเล็บจะได้ไม่ดำ <laughs> โอเค ถ้าเราใช้เป็นกระถางแปดเราไม่ต้องเปลี่ยน กระถางบ่อยนะครับก็คือ เลี้ยงเขาให้ได้ฟอร์มแบบ สักสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกระถางหกก็ อาจจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานิดนึงนะฮะ พอดีผมไม่มีที่วางนะครับผมก็เลย เน้นเป็นกระถางหกนิ้วไปนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเขามีหน่อมีไหลแบบนี้นะครับ ให้ลอยโคนลอยรากขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้ไหลเขาโผล่พ้นดินขึ้นมานะ เขาจะได้โตนะครับ เดี๋ยวดินมันจะยุบลงไปอีกอย่างที่ แจ้งไว้นะครับ อันนี้กดประมาณหนึ่งนะครับ ตึงๆนะ ไม่ได้แบบ กดแรงอะไรมากมายนะครับ แค่ตึงๆมือนะครับ อ่ะได้ละ โอเคนะเดี๋ยวเราเอา ถาดใส่น้ำแล้วก็ รองน้ำไว้นะครับ แล้วก็เอาน้ำนะครับใส่ถาดเอาไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้กระบอกฉีดนะครับหรือจะใช้สายยาง หรือว่าจะลดลาดไปเลยก็ได้นะครับผมชอบแบบนี้นะฮะ ก็คือเนี่ยฉีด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 ไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้ค่อยๆไหลลงซึมลงไปในกระถางนะครับ เลยชอบที่จะใช้แบบนี้มากกว่านะครับ ก็ฉีดแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ชุ่มก็เอาน้ำลดลงไปนะครับ ลดลงไปให้มันโดน บริเวณต้นบริเวณรากมันนะครับ เท่านี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ก็ติดป้ายชื่อติดวันที่ให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้รู้ว่า เราชำมากี่วันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวใบพวกนี้ผมจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่า อะไรมันคืออะไรบ้างนะครับก็จะเก็บเอาไว้แค่นี้อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ พาชมนะครับตัวที่ชำเอาไว้นะครับจริงๆ อันเนี้ยตัวพวกเลมอนลามพวกนี้มันเป็นปลายไหลนะครับ ชำไว้เมื่อวานนะครับเดี๋ยวจริงๆมันต้องตัดใบทิ้งแหละยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับอันนี้เป็น Milky Way นะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ แล้วพอดีว่ามันเน่านะครับก็เลยตัดทิ้งหมดเลยแต่ ใบใหม่มันออกมาเนี่ยใบเท่านิ้วโป้งเองนะ อันนี้เป็น ริปเปิลนะครับริปเปิลเนี่ยผมตัดทิ้งหมดครับใบ ตัดทิ้งหมดนะครับ เนี่ยตัดทิ้งแล้วหลอดใหม่เขาก็จะเกิดนะครับมันอยู่ที่ตัวลำต้นนะถ้าลำต้นมันใหญ่อะมันอวบใบมันก็จะใหญ่นะครับ นะอันนี้ที่ตัดชำไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มาตัดใบทิ้งนะครับบางตัวก็เดี๋ยวเก็บใบไว้หน่อยนะครับที่มันเพิ่งกลางอะไรเงี้ย เก็บไว้ได้นะครับส่วนตัวที่มันเป็นใบเก่าๆก็ ตัดทิ้งหมดนะครับตัดทิ้งให้หมดเดี๋ยวเขาจะงอกเร็วนะครับ อันนี้โคนาคอฟฟี่แต่ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวพอดีจะมี น้องมาดูนะครับก็เลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องดูก่อนว่าเขาจะเอาต้นไหนนะครับ พอเขาเลือกเสร็จก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเลมอนรีเวิร์สนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่า กี่วันมันถึงจะออกหน่อออกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับไม้ ตัดสดนะครับแล้วก็วิธีการชำนะครับเก็บไว้ในที่ร่มลำไรนะครับ แบบนี้นะใต้สแลนนะครับอย่าไปไว้กลางแดดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขารากเขาไม่เดินแล้วเขาจะ ตายนะครับ เนาะก็ตัดใบทิ้งให้หมดนะครับรดน้ำให้ชุ่มแช่น้ำเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามมา รักษาความชื้นหน้าดินเนี่ยฉีดน้ำทุกๆวันนะครับให้หน้าดินเขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ทุกๆวันนะฮะอ่ะ อ่ะโอเค ยังไงชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับ หนึ่งวิธีหวังว่าคงมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับผม สนใจ Colocasia นะครับอ่าบอนแบบพื้นๆนะครับยังไม่ได้มีตัวแรตัว นิวตัวอะไรนะครับก็ พิกัด บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะครับมาชมได้เลย นะครับหน้าสวนนะครับ โอเคยังไงขอบพระคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม